สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ OhBIGz Channel นะครับผมก็กลับมาทำคลิปโปเกมอนแล้วนะครับผมเนื่องจากเพิ่งหมดสัญญากับเกมมือถือเกมหนึ่งไปนะฮะตอนนี้ก็กลับมาแล้วครับผมกับ trainer ohbigz นั่นเองนะฮะก็หลังจากที่ผมได้กลับมาเล่นเกม Pokemon GO สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยก็ได้เจอกับกิจกรรมครับผม Pokemon GO Festival ใช่ไหม ซึ่งรู้สึกว่าจะเป็นกิจกรรมที่ฉลองครบรอบ 1 ปีที่ Pokemon GO เนี่ยได้ปล่อยออกมาให้พวกเราได้เล่นนะครับผมซึ่งกิจกรรมเนี้ยมันมี detail อะไรเยอะแยะมากมายนะผมเดี๋ยวผมจะลองอธิบายแบบที่ผมเข้าใจแล้วกันนะผมเพราะว่าผมไปลองอ่านมาจากหลาย ๆ เจ้าเนี่ยสรุปไม่เหมือนกันสักเจ้านะแต่เดี๋ยวผมจะลองอธิบายตามที่ผมเข้าใจที่คิดว่ามันถูกต้องแล้วกันนะผมมาเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมกิจกรรมนี้น่าสนใจมากเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะได้จับโปเกมอนในตำนานนะผมเพราะว่าทุกสื่อทุกโพลเนี่ยฝรั่งฝรั่งอะไรเนี่ยเขาบอกกันเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับผมว่าถ้าจะมีจังหวะไหนที่เขาจะปล่อยโปเกมอนในตำนานออกมาเนี่ยจังหวะนี้นี่แหละเหมาะเหม่งที่สุดแล้วครับผมตามนั้นนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดู detail งานกันเลยดีกว่านะฮะโอเคโดยงาน Pokemon GO Festival เนี่ยจะจัดที่ประเทศอเมริกานะผมในชิคาโกในแกรนด์พาร์คนะผมโดยผู้ที่เข้างานเนี่ยจะต้องซื้อบัตรเพื่อเข้าไปในงานนะผมแต่ว่าไม่ต้องตกใจครับผมคนทั่วโลกสามารถเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้นะฮะโดยกิจกรรมภายในงานเนี่ยจะแบ่งเป็น 3 ช่วงเวลาซึ่ง 3 ช่วงเวลาเนี้ยเหล่า trainer ทั้งภายในงานทั้งทั่วโลกเนี่ยจะต้องช่วยกันจับโปเกมอนเพื่อปลดล็อกในระดับต่างๆนะผมตั้งแต่บรอนซ์ silver แล้วก็ gold นั่นเองนะผมโดยเวลา 3 ช่วงเนี่ยก็จะเป็นช่วงวันเสาร์ตอน 5 ทุ่มถึง 5 ทุ่มครึ่งนะครับผมแล้วก็วันอาทิตย์ตอนมันเรียกว่าอะไรวะมันเรียก0นาฬิกาจนถึง0นาฬิกา30นาทีนะครับผมแล้วก็พักไปอีกทีแล้วก็เริ่มอีกทีตอน3นาฬิกาจนถึง3นาฬิกา30นาทีนั่นเองนะครับผมโดยภายในระยะเวลากิจกรรมเนี่ยเท่าที่ผมเข้าใจนะคือ trainer ภายในแกรนด์พาร์คเนี่ยจะต้องช่วยกันจับโปเกมอนแต่ละธาตุเนี่ยเพื่อปลดล็อกระดับต่างๆโดยระดับต่างๆของโปเกมอนแต่ละธาตุเนี่ยก็จะปลดล็อกโบนัสแต่ละประเภทโดยถ้า trainer ภายในงานเนี่ยจับโปเกมอนธาตุไฟจนถึงระดับโกเนี่ยก็จะได้ candy โบนัสเพิ่มขึ้นโดยเอฟเฟกต์พวกนี้ผมเชื่อว่าน่าจะส่งผลต่อทั้งโลกนะผมน่าจะส่งผลต่อทั้งโลกแล้วก็ถ้าจับจนโปเกมอนธาตุน้ำเนี่ยถึงระดับโกก็จะได้ exp โบนัสเพิ่มขึ้นแล้วก็ถ้าจับโปเกมอนธาตุพืชจนได้โกระดับโกเนี่ยก็จะได้ Stardust โบนัสเพิ่มขึ้นแล้วก็ถ้าจับโปเกมอนสายฟ้าจนโกเนี่ยก็จะได้ระยะทางฟักไข่เพิ่มขึ้นแล้วก็ถ้าจับโปเกมอนหินหรือว่าดินอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะผมไม่ได้เล่นนานก็จะได้ buddy ระยะทางของ buddy เนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วก็ถ้าจับโปเกมอนธาตุปกติจนถึงระดับโกเนี่ยก็จะได้ไอ Encounter Rate Bonus เนี่ยไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่ามันคืออะไรแต่ว่าเท่าที่ผมเข้าใจนะน่าจะเป็นโอกาสในการเจอโปเกมอนป่าในการที่โปเกมอนป่าเนี่ยมันจะผุดขึ้นมาเนี่ยน่าจะมากขึ้นตามนั้นนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกนะผมถ้า trainer ภายในงานเนี่ยจับจนถึงโกใน ในประเภทนั้นๆเนี่ยโบนัสก็จะปลดล็อกให้กับคนทั่วโลกด้วยคนภายในงานด้วยส่วนคนทั่วโลกเนี่ยก็มีหน้าที่จับโปเกมอนให้ได้เยอะที่สุดในเวลากิจกรรม 3 ช่วงนะฮะเพื่ออะไรเพื่อที่จะปลดล็อกระยะเวลาโบนัสต่างๆที่ trainer ภายในงานในชิคาโกเนี่ยปลดล็อกมาอีกทีนะครับผมซึ่งต้องจับกี่ตัวอะไรยังไงเนี่ยทั้งภายในงานทั้งคนทั่วโลกเนี่ยจะต้องจับกี่ตัวเพื่อปลดล็อกแต่ละระดับเนี่ยเขายังไม่ได้บอกมานะครับผมแต่ก็จับให้ได้เยอะที่สุดละกันนะครับผมโดย trainer ทั่วโลกเนี่ยถ้าจับจนปลดล็อกระดับบรอนซ์ได้เนี่ยก็จะได้โบนัสบวกเข้าไปอีก 24 ชั่วโมงแล้วก็ถ้าปลดล็อกจนถึงระดับ Silver เนี่ยก็จะได้ปลดล็อกไปอีก 48 ชั่วโมงแล้วก็ถ้าปลดล็อกจนถึงระดับ Gold เนี่ยกิจกรรมที่ 2 ก็จะเริ่มขึ้นตามนั้นนะครับผมซึ่งจะต้องจับกี่ตัวเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมแต่ว่าผมแนะนำนะว่าภายในระยะเวลากิจกรรมเนี่ยเหล่า trainer พวกเราทุกคนจะต้องไปหาเสาซากุระนั่งจับกันให้ได้เยอะที่สุดนะครับผมเชื่อว่าต้องมีหลาย ๆ กลุ่มแหละนัดอะใช่ป่ะนัดกันไปจับตรงนู้นตรงนี้นะครับผมโดยเฉพาะจุดที่คนมาชุมนุมกันเยอะๆจับโปเกมอนกันเยอะๆเนี่ยอย่างแม็กแวลูวังหินเซ็นทรัลเฟสพัทยานะครับผมหรือว่าพารากอนหรือว่าถนนดินสอเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะมีชาว trainer ชาวแก๊ง trainer เนี่ยเขานัดกันอยู่แล้วโดยเฉพาะแม็กแวลูวังหินเนี่ยเขาจับกันเป็นประจำอยู่แล้วนะฮะผมก็แวบผ่านไปหลายรอบเหมือนกันแต่ว่าไม่กล้าไปขอเข้าแก๊งนะผมเขินอายนะฮะโอเคตามนั้นก็ใครอยากจะนัดอะไรเนี่ยก็ไปเข้ากลุ่ม Facebook Pokemon Go ได้ใน Facebook นะฮะก็เดี๋ยวเขาคงนัดกันอีกทีแหละผมก็ว่าจะไปอยู่เหมือนกันนะผมไปถ่ายคลิปด้วยตามนั้นนะฮะเวลากิจกรรมช่วยกันจับให้ได้เยอะที่สุดครับผมเพื่อปลดล็อกกิจกรรมที่ 2 แล้วพอทุกคนเนี่ยปลดล็อกกิจกรรมที่ 2 จนเสร็จแล้วกิจกรรมที่ 2 มีชื่อว่า Mystery Challenge นะครับผมโดยกิจกรรมที่2เนี่ยจะเริ่มต่อจากไอกิจกรรมที่ 1 จบทันทีโดยกิจกรรมที่ 2 Mystery Challenge เนี่ยจะเป็นกิจกรรมที่ทำได้เฉพาะคนในงานใน Grand Park เท่านั้นนะครับผมซึ่งตอนนี้มันเป็นอะไรเขาก็ยังไม่ได้บอกนะครับผมแต่ว่าเห็นเขาบอกกันว่านะว่ามันจะปลดล็อกโปเกมอนในตำนานออกมาให้ได้จับกันนะครับผมซึ่งน่าจะเป็นฟีเซอร์ไฟเยอร์ทันเดอร์หรือว่าอาจจะเป็นมิวหรือว่ามิวทูก็เป็นได้นะผมแต่ว่าถ้าเป็นลูเกียกับโอโฮหรือว่าเซเลบีเนี่ยน่าจะยังไม่ใช่นะครับผมน่าจะยังไม่ใช่เขาน่าจะปลดล็อก gen 1ก่อนนะเนอะตามนั้นนะผมแต่ผมก็ยังไม่ได้ฟันธงนะแต่เห็นเขาบอกว่ามันจะเป็นอย่างนั้นครับผมแล้วถ้าคนภายในงานเนี่ยทำกิจกรรมนี้สำเร็จทำกิจกรรมนี้สำเร็จผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าไอ้สำเร็จที่เขาบอกเนี่ยก็คือจับโปเกมอนในตำนานได้หรือว่าทำอะไรได้สำเร็จสักอย่างนี่แหละกิจกรรมที่ 3 ก็จะปลดล็อกออกมานะครับผมคราวนี้กิจกรรมที่3เนี่ยมันคือกิจกรรมของคนทั่วโลกแต่เขาก็ยังไม่ได้บอกเหมือนกันว่ามันคือกิจกรรมอะไรนะฮะโดยไอ้กิจกรรมที่3เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาวันที่ 23 จนถึงวันที่ 14 นะฮะแต่ข่าวลือมาแว่วๆนะครับผมว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่โปเกมอนในตำนานเนี่ยปลดล็อกมาให้คนทั่วโลกได้จับกันตามนั้นนะฮะเพราะว่าถ้าจะมีโปเกมอนในตำนานให้เฉพาะคนในงานจับเนี่ยมันก็น่าน้อยใจเกินไปหน่อยใช่ไหมตามนั้นนะครับผมก็รอลุ้นกันครับผมว่ากิจกรรมที่ 2 กับ 3 เนี่ยจะเป็นอะไรนะฮะกิจกรรมที่ 1 ก็ช่วยกันจับให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมทุกคนสู้ๆก็เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตกิจกรรมอะไรอีกเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอัปเดตให้แล้วกันนะฮะก็สำหรับกิจกรรม 3 ช่วงผมก็ทำสรุปมาให้ฟังแล้วเนอะตามที่ผมเข้าใจยังไงก็สำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์มีนานาสาระเนี่ยก็ฝากกดถูกใจครับผมแล้วก็ Subscribe ช่วยผมแชร์ด้วยละกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนขอบคุณมากครับผมไปแล้วครับผม Peace